สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าวันนี้เมย์จะเก็บภาพแสงเหนือนะคะ มาให้เพื่อนๆดู แล้วคลิปคลิปนี้ก็คือเมย์ถ่ายได้เมื่อวานนะ ก็คือวันที่ สิบแปด เดือนเก้า ปีสองสามนะคะ คือเมื่อวานเนี้ยประมาณสักเกือบสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะ เมย์ออกมาสูดอากาศแล้วพอดีเมย์เห็นค่ะแน่นอนเมย์ต้องถ่ายเก็บไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะ เปิดมาก็คือให้เห็นแสงเหนือกันเลยนะคะ ในจังหวะที่เมย์ถ่ายอยู่เนี่ย โอเคแพนมาทางนี้นะคะ ตรงนี้จะมืดหน่อยนะ แล้วก็แสงน้อย แต่พอมาตรงนี้ปุ๊บ มันเขียวมากๆเลยนะคะทุกคน คือแล้วมันมีลมนิดๆอ่ะ พอเวลาลมมาใช่ไหมคะ แสงเหนือมันก็จะกระจายตัวทุกคนก็จะเป็นตามภาพเลยนะคะ เมื่อวานเนี้ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ ลมไม่ค่อยแรงนะคะ ยังพอมีให้เราเห็นอยู่นะ แต่มันคือสวยมากจริงๆนะทุกคน จะบอกว่าเมย์ถ่ายได้หลายคลิปนะคะ แล้วเมย์ก็เอามาตัดต่อรวมกันนะคะ ที่ถ่ายได้เมื่อวานนี้ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นจริงๆเลยนะว่า เห็นไหม พอลมมันมามันก็กระจายตัวหายออกไปนะคะ แล้วก็แพนมาตรงนี้ เมย์พยายามแพนกล้องให้เห็นที่มันเห็นชัดๆน่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่คือจังหวะลมมานะคะ แสงเหนือมันก็จะกระจายเคลื่อนไหวตามลมนะคะ เห็นไหม คือมันสวยมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วเมื่อวานเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก องศานะคะ ตอนเกือบห้าทุ่มเมื่อวานเนี้ย คือหนาวนะคะ แล้วก็ฟ้าเปิดไม่มากด้วยนะคะทุกคน แต่มีดาวนะ แต่เมย์จะบอกว่าแสงเหนือเมื่อวานเนี่ยที่มาเป็นเวลาระยะเวลาสั้นๆนะ เกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ในความไวของเมย์ก็คือคว้ากล้องเลยนะคะ ถ่ายทุกมุมเท่าที่เมย์จะถ่ายได้นะคะ ก็คือทำเวลาเมย์กลัวมันจะจางหายนะคะ เห็นไหมคะ คือสวยมากเลยนะ เป็นสัญญาณให้รู้เลยนะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าหิมะมันยังไม่มาเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็สวยนะคะ จะบอกว่าเมย์ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนไกลนะคะทุกคน เมย์ถ่ายหน้าบ้านของเมย์เนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ไปดูที่ไหนไกลเลย ดูจากหน้าบ้านบนหลังคาบ้าน บนระเบียงบ้านเมย์เนี่ยนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าบ้านนะคะ เห็นไหม อันนี้คือมาจางๆนะคะ เมย์จะบอกว่าพอเข้าหน้าหนาวเนี่ย ก็จะได้เห็นแสงเหนือบ่อยนะคะ แล้วต้องบอกเลยนะว่าปีเนี้ยแสงเหนือมาเร็วมากนะคะทุกคน ปีที่แล้วอ่ะเมย์จะได้เห็นประมาณเกือบ คือปลายตุลาเกือบพฤศจิกาเลยนะ แต่คือปีเนี้ยมา มาเร็วนะคะทุกคน สวยมาก เมย์แบบพยายามทำมือให้นิ่งนะคะ แต่ว่าต้องการให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่ามันยาวขนาดไหน แล้วสีมันสวยมากๆเลยนะคะ แล้วต้องถ่ายที่มืดจริงๆนะคะ สถานที่ที่เมย์อยู่นะยังมืดไม่พอนะคะ เพราะว่ามันมีแสงไฟจากข้างบ้านด้วย แล้วก็บ้านเมย์ด้วยเห็นไหมคะ มันก็เลยแบบมืดไม่พอทุกคน แต่ถ้าถ่ายที่มืดสนิทเลยอะ เมย์มั่นใจนะคะว่ามันจะสวยกว่านี้นะคะทุกคน แค่นี้สำหรับเมย์ก็ถือว่าสวยแล้วนะคะ อ่ะ ให้ดูอีกช็อตหนึ่ง มันจะขึ้นเป็นจุดเป็นจุดนะคะ จุดตรงนี้จาง ตรงนู้นก็โผล่นะคะ มันไม่ใช่คลิปวิดีโอซ้ำนะคะทุกคน คือตรงนี้จาง ตรงนู้นโผล่ เห็นไหมคะ พอมันจางแล้วเห็นไหม แล้วมันก็ไปโผล่อีกจุดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเมย์ก็จับกล้องถ่าย จับกล้องถ่ายนะคะทุกคน คือใช้ระยะเวลาในการถ่ายแสงเหนือเมื่อวานเนี้ย ครึ่งชั่วโมงนะคะ คือรอนะว่าเขาจะโผล่ตรงไหน เขาจะจางตรงไหน ก็พยายามเก็บภาพมาให้เพื่อนๆนะคะ คือเป็นสิ่งที่เมย์บอกได้เลยนะคะว่ามากี่ปีกี่ปีก็ไม่เบื่อนะคะ เมย์ชอบดูมากๆ แล้วแบบเห็นไหมคะ มันเขียวมากๆเลยนะทุกคน แล้วเมย์ประทับใจมากๆเลยนะคะ มันเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติจริงๆนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆแบบดูกันเต็มๆเท่าที่เมย์ถ่ายได้นะคะ เพราะเมื่อวานน่ะเมย์ลงรูปให้แล้ว วันนี้เมย์ก็มาลงคลิปให้อีกนะคะ แน่นอนนะ ถ้ามีมาอีกเมย์ก็จะเก็บมาฝากเพื่อนๆอีก หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่เบื่อกันนะคะ แล้วถ้าใครชอบอ่ะ สะดวกแชร์แชร์ได้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่แชร์นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามผลงานของเมย์ด้วยนะคะ เป็นผลงานเล็กๆน้อยๆนะ มีแต่ธรรมชาติ อาจจะไม่ได้สวยเหมือนแสงเหนือคนอื่นนะคะ แต่เมย์ก็ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์อะทุกคน มันเริ่มจางแล้วเห็นไหมคะ เก็บธรรมชาติสวยๆ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ประเทศนอร์เวย์มาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ในสิ่งที่เมย์ให้เพื่อนๆดู เรามาแบ่งปันกันค่ะ ธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะคะ เริ่มจางแล้วเห็นไหมคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบเลยนะ อยากให้ดูจนจบนะคะ สวยมากอะทุกคนเห็นไหม มันสวยจริงๆนะคะ มากี่ครั้งเมย์ก็ไม่เคยเบื่อที่จะมองเลยนะคะ ชอบจริงๆนะคะ เวลามันกระจายลมมันสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ดูกันให้จบนะคะ เมย์ตั้งใจถ่ายมาก อาจจะไม่ใช่ professional ในการถ่ายรูปนะคะ แต่ก็ตั้งใจเก็บภาพมาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นอะไรที่งดงามมากๆจริงๆนะคะ เมย์ชอบสิ่งนี้นะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบด้วยนะคะ สวยจริงๆเลยอ่ะ อ่ะให้ดูกันเต็มๆโดยที่ไม่มีเสียงเมย์หน่อยนึงนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ เป็นการถ่ายคลิปวิดีโอผ่านกล้องมือถือนะคะทุกคน เริ่มจางแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นภาพที่สวยงามนะคะทุกคนเห็นไหม ไม่ชอบมากเลยนะ เวลาที่มีลมมาแล้วมันกระจายตัวออกอะทุกคน คลิปยาวนิดนึงนะ เพราะว่าเมย์ไม่อยากจะตัดส่วนไหนออกเลยนะคะ เพราะถ่ายตรงไหนได้เมย์ก็เก็บเอามาให้หมดเลยนะคะ อยากให้เห็นจริงๆนะว่า มันจะเห็นได้เฉพาะช่วงหน้าหนาวนะคะทุกคน หน้าร้อนมันไม่เห็นนะคะ เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติค่ะ แบ่งปันกันดู แบ่งปันกันยิ้มนะคะ แบ่งประสบการณ์สวยๆแบบนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะทุกคน เมย์ไม่สามารถไปกำหนดได้นะว่าเมื่อไหร่แสงเหนือจะมานะคะ อันนี้ฝากไว้เลยนะ สำหรับคนที่ถามมาเยอะ เมย์เก็บมาให้ดูแล้วนะคะ ดูกันให้สะใจไปเลย จะบอกได้เลยนะคะว่าหนาวหนาวอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะเห็นแสงเหนือบ่อยหน่อยนะคะ ถ้าเมย์ลงแสงเหนือบ่อยๆอ่ะ อย่าเบื่อนะทุกคน เพราะว่า มันเห็นแต่เฉพาะหน้าหนาวทุกคน หน้าร้อนมันไม่ได้เห็น เก็บภาพประทับใจความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ประเทศนอร์เวย์มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ บ๊ายบาย